ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ2ตัวเน้นวิ่งนะครับ ในงวดวันที่ 9 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็ไม่ให้ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้า 1881 นะครับ เข้าเลขล่างนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับสำหรับ2ตัวเน้นวิ่งนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เน้นวิ่งนะครับผมเน้นเด่นที่ได้มาก็คือ0กับ2นะครับ สายวิ่งสายรูดรูด0กับ2นะครับ เด่น0นะครับก็จะมี3คู่นะครับ ก็จะมี90นะครับ30นะครับ10นะครับสำหรับเด่น0สำหรับเด่น2นะครับ ก็จะมี12นะครับ72นะครับ20นะครับสำหรับเด่น2นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับ ก็จะมี2 1 2 0 2 0 9 3 0นะครับ ก็จะมี3คู่นะครับสำหรับชุด4ตัวตรงนะครับ ก็จะมี7212 1020 0930นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด4ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ